แล้วก็เป็นบรรยากาศ <coughs> ทางลงเขาคิชฌกูฏ ก็มีประชาชนจำนวนมากที่ได้มาเที่ยวในปีใหม่ ก็จะมาเที่ยวสถานที่ โอเค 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 चलिए, चलिए। चलिए, चलिए। चलिए, चलिए। ก็มาเที่ยวเขาคิชฌกูฏ มีการขายยำ อันนี้สุดยอดแล้วนี่ अच्छा นะนี่ เป็นถั่วจะนะ
ถั่วจะนะ ถั่ว